ขอเรียนเชิญ คุณครูมลดีวาสันนะคะเป็นเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะซึ่งจะได้รับเงินสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ
ครับผม และ ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลขใดกันครับ หมายเลข ได้แก่หมายเลข 5 ครับ นางสาวสุกัญญาใจแสนครับ หรือน้องสตางค์
ซึ่งจะได้รับรางวัลเงินสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ
ครับผมถือว่าเป็น
และรางวัลต่อไปก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ขอเรียนเชิญคุณพานุพงษ์จาดนอกนะคะเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับสาวงามรองชนะเลิศอันดับ 3 ด้วยขอเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
อันนี้หน้ากากจังไร โอ้โหปากเสีย ไม่ใช่เขาพูดเล่นเขาพูดเล่น ขอบคุณนะครับสำหรับบัตรเหมาทุกท่านนะครับ ตอนนี้บัตรเหมาเริ่มทยอยมาเรื่อยๆผมก็ขอประชาสัมพันธ์บัตรเหมาอีก3ใบด้วยกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้เหมาเชิญด้านหน้าเวทีบัตรธรรมดาก็เป็นพวงมาลัยนะครับ
ครับผม และผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ หมายเลข
น้ำลายใครวะ
หมายเล
ความรู้สึกตื่นเต้น
ข 10 ครับ หมายเลข 10 นางสาวเอวิตา จันดาวงศ์หรือน้องปิ่นครับ
ก็จะได้รับรางวัลเงินสด 4,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพานุพงษ์จาดนอกนะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะ และรางวัลต่อไปก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ครับผม
2 ก็ขอเรียนเชิญ คุณพัชรีจรูนเลิศนะคะเป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เข้าประกวดด้วยนะคะขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ
ครับ และ ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข 11 ครับ นางสาวยุพวรรณแซ่เตียวหรือน้องไตเติ้ล
ก็จะได้รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ ก็เป็นวินาทีที่ตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ขอให้หมายเลขทั้งสองหมายเลขที่เหลือเนาะ เดี๋ยวให้ เรียนเชิญตรงกลางเวที ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพัชรีจรุนเลิศเป็นอย่างยิ่งนะที่เป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับสาวงามของเรานะในรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะ ขอให้ท่านอยู่บนเวทีก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเรียกคนส่วนคนที่เหลือ
ตอนนี้
สองหมายเลขด้านหน้าเวทีเลยแล้วก็ขอเรียนเชิญ คุณจันทมาศจริยเวชวัฒนาแล้วก็คุณสวนีวอขวาขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นเกียรติมอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งซึ่ง คุณจันทมาศจะเป็นผู้มอบ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็คุณสวนีวอขวาจะเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สำหรับรางวัลต่อไปเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ขอเรียนเชิญ คุณจันทมาศนะคะจริยเวชวัฒนานะเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศนะ
ครับและผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง นาง สงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดบ้านฉางได้แก่หมายเลข 14 ครับนางสาวพิมรพัฒน์พัฒดีหรือน้องพิมพ์
และนางสาวกันกนิ มั่งมีน้องแบมจะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ อัน ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามอบรองชนะเลิศก่อนฮะ
ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะรองชนะเลิศคุณสวนีวอขวาเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัล ชนะเลิศ โดยคุณจันทมาศจริยเวชวัฒนาเป็นผู้มอบนะ ซึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล 7,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสวนีวอขวา คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบ้านฉางเป็นอย่างยิ่งนะและลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณจันทมาศจริยเวชวัฒนาเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 เป็นลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะซึ่ง รางวัลนั้นก็จะได้รับเงินสด 10,000 บาท มงกุฎสายสะพาย พร้อมถ้วยรางวัลนะคะให้คุณครูช่วยด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง 6 ท่านนะคะด้านบนเวทีด้วยนะคะเพราะว่าเราจะร่วมถ่ายรูปเป็นเกียรติเป็นที่ระลึก กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็การตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดเนาะ
ครับผม
เอามงกุฎไหนขึ้นนะ ให้คุณครูช่วยด้วยคุณครูช่วยได้นะ พร้อมกับถ้วยรางวัลและเงินสด 10,000 บาทนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณจันทมาศจริยเวชวัฒนา เลขา นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านฉาง คุณสาวนีวอขวาคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบ้านฉาง คุณพัชรีจรูนเลิศ คุณครูจตุรงค์พุทธรักษา คุณครูโรงเรียนวัดบ้านฉาง คุณครูมลดีวาสัน คุณครูโรงเรียนวัดบ้านฉาง และคุณพานุพงษ์จาดนอกผู้มี